ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ KrU SoR Channel นะครับ อ่าวันนี้นะครับมีสาระดีๆนะครับ จะมาบอกนะครับทีนี้จะ มาผสมอ่าเขาเรียกว่าพีทมอสนะครับ พีทมอสนะครับ คือวัตถุ วัสดุอ่าที่สำหรับไว้สำหรับชำนะครับ หรือว่าไว้สำหรับเพาะเมล็ด พืชนะครับนะครับ ก็ส่วนประกอบนะครับตัวนี้มีอย่างนี้นะฮะ ก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ที่แช่น้ำไว้หนึ่งถึงสามวันนะฮะแล้วก็เอามาร่อนนะครับ เหลือแต่ขุยจริงๆนะขุยที่มีความละเอียด นะครับ อ่านะครับ ก็คือสองส่วนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ดินนะครับ ดิน ดินนี้ผมใช้ดินที่เขาขาย หกถุงร้อยห้าถุงร้อยนะครับ แต่ว่าผมเอามาร่อนก่อนนะร่อนให้มีความละเอียดนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น มูลไส้เดือนนะครับ นะครับ มูลไส้เดือน หรือใคร อ่ามีปุ๋ยหมักก็ใช้เป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะ แต่ผมใช้ อ่ามูลไส้เดือนนะครับ นะครับ เพราะว่ามูลไส้เดือนก็จะมีก็จะเป็นถือว่าเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ แล้วอันต่อไปอันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นแกบเผานะครับ อ่านะครับ แกบเผา นะครับ อ่าคราวนี้เรามาดู นะครับ ก็คือ ผมจะทำเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าว่าจะจะเอาไว้ไม่ต้องทำหลายรอบนะครับ ก็คือนะครับ ก็เท อ่าขุยมะพร้าวไปนะ สองส่วน นะครับขุยมะพร้าวสองส่วนนะครับ ดินหนึ่งส่วน กับดิน อ่านะครับ นะครับ ดินที่ร่อนแล้วนะครับ ขุยมะพร้าวกับดินต้องร่อนก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็มูลไส้เดือนนะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะฮะ อ่านะครับหนึ่งส่วน แล้วก็ต่อไปก็คือ แกลบ แกลบเผานะครับ หรือบางคนเรียกแกลบดำ นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ นะครับ คลุกจากอีกฝั่งหนึ่งนะมาอีกฝั่งหนึ่ง อ่าครับ ครับ ครับ อ่านะครับก็ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ คลุกกลับมาอีกฝั่ง พอเขาเกือบจะ เป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ ก็คราวนี้นะครับ เรามาเพิ่มความชื้นนะครับ อ่าผมก็เพิ่มด้วยอันนี้ กับดูนะฮะอ่านะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อ่าถังนี้มันแปดลิตรใช่ไหมฮะ ก็อัตราส่วนก็ผมก็ จะใส่ ปกติ ปกติช้อนหนึ่งเนี่ยก็จะน้ำหนึ่งลิตรนะผมก็ใส่แปดช้อนไปเลย กับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับใส่เยอะใส่น้อยใส่ได้ไปเลยครับเพราะมัน ไม่อันตรายฮะ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ทำเองเหมือนกันนะ แล้วก็ นะครับ อี เอ็ม นะครับ อ่านะครับ นะครับป้องกันหลายอย่างครับ นะครับเป็น นะครับช่วยย่อยสลายวัตถุอินทรีย์นะครับ นะครับ ไม่เชื้อรา อ่า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว อ่า ครับ ฉีด พ่นลงไป ครับพ่นลงไปหน้านึงก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าอีกทีนึง ครับผม เทสเรื่อยๆนะครับ ความชื้นยังไม่ได้นะฮะ เติมไปอีก ครับ คลุกใหม่อีกทีนะครับ นะครับ อ่านะครับ ถือว่า น่าจะได้แล้วแหละครับ นี่ ครับ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นะครับ นะ เราจะได้ดินเพาะที่ นะครับมีคุณภาพ เพราะเราทำเองนะฮะ เราทำเองบางทีเราไปซื้อเขามาเนี่ยเราไม่ทราบว่า ขั้นตอนหรือกรรมวิธีการทำเขาเป็นยังไงนะ ก็คือพีทมอสเนี่ยกระสอบหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะ ก็คือสามร้อยอัพฮะ แต่ถ้าเราทำเนี่ยฮะลดต้นทุนไปเยอะนะครับ นะครับ ลดต้นทุนไปเยอะนะครับแต่ว่าก็ออกแรงหน่อยนะ นะครับ ก็ ถือว่า ได้แล้วเห็นไหมฮะ ความชื้นพอดีเลย เห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยกำเป็นก้อน ตีแตก นะครับตีแตกละเอียดโอเคนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ บรรจุ นะครับใส่ถุง แล้วก็เก็บไว้ได้เลยครับเก็บไว้ใช้ได้เลย นะครับ ก็ บรรจุใส่ถุงเลย นะครับ ใส่ไม่ต้องเต็มถุงมากนะครับ ครับ ใส่สักครึ่งถุงนะ น่าจะได้แล้วนะ นะแล้วเราก็เอาไปผูกนะผูกไว้ นะครับพอเราตั้งทิ้งไว้นะครับสักสามสองสามวันก็เอามาตะแคงนิดนึงนะ ครับให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับอ่า อี เอ็ม นะครับช่วยอีกทีนึงนะช่วยย่อย นะครับ แล้วก็จะได้ นะวัตถุ ปลูก นะครับที่มีคุณภาพ นะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขานะฮะทำเอง นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเหงื่อออกเยอะ <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ